พระแก้วใหญ่นะครับเป็นพิมพ์พระแก้วใหญ่ พิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้ผมให้รหัสเป็น A01 ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยเก่าทุกองค์นะครับ วันนี้ก็รุ่นนี้ก็นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับท่านใดชื่นชอบก็ สแกน QR Code เข้ามาสอบถามได้นะครับเห็นไหมฮะความเก่าความแห้งนะครับ เนื้อหาความเก่า นี้เป็นปูนสุกนะครับเป็นปูนหมัก ปูนสุกนะครับก็จะมีพวกกลุ่มคราบแคลไซต์นะครับ ให้เห็นมากมาย รุ่นนี้ก็สวยนะครับ พิมพ์ทรงค่อนข้างชัดเจนมากนะครับด้านหลังเห็นไหมฮะโอ้โห กายภาพความเก่าเห็นแบบนี้นะครับ สุดๆจริงๆ มวลสารเนี่ยเยอะมากนะครับผงเหล็กไหลเอ่ยนะครับผงเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวง ทองคำ หยก นะครับผงพุทธคุณ นะครับผมอิฐแดงพระซุ้มกอพระกำแพงนะครับ ที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยมากมายจริงๆนะครับส่วนผสมของรุ่นนี้ นี่คือพิมพ์ที่ท่านหลวงวิจารณ์บูชา ติดตัวรุ่นนี้ครับแล้วก็ท่านประธานศูนย์ก็บูชาพระรุ่นนี้ติดตัวเช่นกันนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ พระแก้วใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับ รหัส A02 นะครับ เนื่องจากแสงนะครับเขาจะมีการปรับนิดนึงนะครับด้านหน้าด้านหลังแต่องค์จริงต้องบอกว่าสวยนะครับขาวเหลืองนะครับขาวเหลือง นะครับสวยจริงๆครับ เดี๋ยวนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชมนะครับเนื้อมีความแห้งนะครับ แห้งขาว มวลสารเนี่ยรุ่นนี้เยอะที่สุดนะครับเยอะมากๆนะครับ จึงทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพระเกจิมานะครับท่านบอกว่าพระรุ่นนี้เนี่ย พลังแรงมากนะโยมนะครับสามารถกัน ระเบิดต่างๆได้นะครับท่านบอกเองนะครับท่านเอ่ยปากออกมาเลยนะครับเพราะว่า ถึงพุทธคุณเนี่ยสูงมากนะครับ นะครับสวยมากๆเลยนะครับรุ่นนี้ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับเก็บได้เลยนะครับเห็นไหมพระกันสวยเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ไปดูองค์ที่3กันนะครับ องค์นี้รหัส A03 นะครับ A03 ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้นะครับเวลาก็เดินไวมากเลยนะครับตอนนี้ก็1ชั่วโมง12นาทีแล้วนะครับ ก็เขาบอกเวลาเราจะชมอะไรสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะครับ ถ้ามากกว่านี้ไปก็อาจจะปวดหัวมึนได้นะครับ โอ้โหนะครับ สวยมากยิ่งต้องใช้สายตาในการเพ่งพิจพินิจพิจารณาด้วยนะครับ นี่คือความเก่า ของพระนะครับ เขาใช้ปูนสุก ก็คือปูนสุกก็คือปูนที่นำมาหมัก นะครับก็จะมีพวกคราบแคลไซต์มากมายนะครับมีปูนสุกและปูนดิบ อันนี้จะแก่ปูนสุกนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับในส่วนของพิมพ์ พระแก้วใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งเนื้อและพิมพ์นะครับ ดูก็รู้เลยนะครับรู้เลยว่าเป็นรุ่นนี้พิมพ์นี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์ที่3เดี๋ยวไปดูองค์ที่4กันนะครับ องค์นี้รหัส A04 ครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้สวยไหมครับ สวยมาก แห้ง ขาวสวยนะครับ เนี่ยครับปูนสุก เขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ พระแก้วใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับจัดโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะครับ5องค์เท่านั้น5องค์นะครับ ถ้าหมดจาก5องค์แล้วถ้าขอเพิ่มได้ไหมนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาว่าขอบูชารุ่นนี้นะครับ มูลค่าพิเศษนะครับ ไปดูองค์ที่ 5 กัน ผมขอปิดคลิปด้วย รุ่นนี้แล้วกันนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ ก็จะใช้เวลาเกินไปนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ 5 A05 ด้านหน้าด้านหลังครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ท่านสมาชิกผู้ที่รับชมนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบและศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆังทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านได้โชคดีนะครับ ได้พระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆไปบูชานะครับ แต่ถ้าท่าน นะครับ มั่นใจในศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ ท่านก็เก็บและบูชาได้อย่างมั่นใจนะครับ ทางศูนย์มีเอกสารรับรองออกให้ทุกองค์นะครับ สามารถเก็บเป็นมรดกให้กับครอบครัวได้ในระยะยาว นะครับ ถึงแม้ว่าผมเองจะไม่อยู่ แต่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินยังอยู่นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นพระสมเด็จที่มีเก็บพระสมเด็จที่มีประวัติและความเป็นมาที่ชัดเจน มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนสบายใจครับ บูชาขึ้นคอได้อย่างสบายใจ นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้รับชมทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีความสุขกันทุกๆคน นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระ หลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ